เขา
หัวข้อต่อไปนะฮะ ผู้ที่มาสอนให้เราดูจิตว่างๆนิ่งๆเฉยๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยฤาษีเก่านะฮะ นะครับ ลูกศิษย์ของอุทกดาบสทั้งนั้นเลยฮะ เขาก็มากลับมาชดใช้กรรมสัญญาเก่าเขาไงฮะ ในขณะที่เขาทำในอดีตชาติเนี่ยฮะ พอมาถึงตรงนี้มันก็ อยากออกแสวงหาทางพ้นทุกข์เหมือนเดิมเพราะสัญญาเก่ามันมี มันก็มาหลงสภาวะเดิมสภาวะแห่งความว่างจิตว่างดูจิตว่างจิตประภัสสรอะไรเนี่ย จิต นิ่งเฉยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละฮะ คือเขามาชดใช้กรรมเก่าของเขา ไม่ได้ไปเส้นทางของตถาคตนะฮะ สัญญาเดิม ติดอยู่ในสัญญาเดิม พวกที่ตามเข้ามาก็มาหลงตามเดิมเป็นกงกรรมกงเกวียนกันวงเวียนอยู่อย่างเงี้ย เหมือน กู ทำร้ายมึง มึงก็กลับมาทำร้ายกูอย่างเงี้ยวนกันอยู่อย่างเงี้ยพวกเนี้ย ไม่รู้จักจบสิ้นนะในวัฏฏะนี้ เพราะว่าเขาไม่วางสัญญาเดิม นะฮะเขาไม่กลับมาเส้นทางตรงนี้ขณะมาเกิดในยุค ของ คำสอน ยังมีอยู่ นะฮะแม้กระทั่งมาเกิดในเจออาจารย์วิทย์เนี่ยในยุคที่อาจารย์วิทย์ยังตรัสรู้ธรรมเนี่ย เขาก็ยังไม่มีโอกาสเพราะกรรมตรงนั้นมันดึงเขาไว้ในความเชื่อแบบนี้ นะฮะในจิตว่างความว่างจิตเดิมแท้หรืออะไรนั่นแหละฮะ ความไม่มีอะไรนะฮะ ยึดมั่นถือมั่นกันตรงนั้นทั้งหมดเลย ก็เลยเกิดการกระทำคิดว่าตรงนั้นเป็นที่จบภพชาตินะ ก็มาชดใช้กรรมเดิมแล้วก็ชดใช้อย่างเงี้ยเหมือนคนฆ่าตัวตายนะฮะ สมมุติผูกคอตายปั๊บเนี่ย ก่อนที่จะผูกคอตายมันจะเศร้าหมองจิตมันจะเศร้าหมองตอนนั้นพอผูกคอตายปั๊บวิญญาณมันออกจากร่าง เขามาเก็บร่างเก็บอะไรมันก็ไม่รู้หรอกมันชดใช้อยู่งั้นนะเดี๋ยวสักพัก พอมันผูกคอตายปั๊บมันตายปั๊บเนี่ย มันก็เป็นภาพนิมิตขึ้นมาใหม่เกิดใหม่มาเป็นภาพนั่งเศร้าหมองกับเรื่องความทุกข์ตรงนั้นอยู่ แล้วมันก็จะเดินมาผูกคอตายอยู่งั้นซ้ำๆซากๆตายอยู่งั้นซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซากอยู่งั้นนะฮะ ไม่รู้จักจบสิ้นจนกว่าจะ หมดอายุไข ของมันเองฮะนี่แหละฮะ ผมนึกบอก พวกนี้ก็เหมือนกัน พวกที่พาเขาไปดูจิตจบที่จิตอะไรเนี่ย หรือพยายามอีกพวกหนึ่งก็ ปัญญาเยอะปรุงแต่งเยอะพวกนี้พอเกิดมาชาติใหม่ก็จะมาสอนก็จะมาค้นหามาเจอเส้นทางเดิมสัญญาเดิมก็จะมาปรุงแต่งเข้าใจแบบนี้ แล้วก็วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยไม่มีวันจบสิ้น นะ พวกที่พ้นทุกข์ได้เพราะรู้เนี่ยอาจารย์จะบอกก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยไม่มีวันจบสิ้นนะฮะจนกว่าจะดับอุปทานแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะจนกว่าเขาจะเจอพระพุทธเจ้า องค์ใหม่ขึ้นมาผู้ที่ตรัสรู้ธรรมขึ้นมาใหม่ เท่านั้นเอง แต่ว่าก็อยู่ที่วาสนาบารมีเขา เขาจะเปิดใจยอมรับไหมแค่นั้นแหละ นะ ส่วนพวกดูจิตก็จะพากันดูจิตอยู่งั้นนะ พวกที่ทำสมาธิก็จะพากันทำสมาธิพวกที่สวดมนต์ก็จะสัญญาเดิมอ่ะสัญญามันผูกตรงไหนอ่ะ ก่อนตายอ่ะสัญญาตัวไหนมันเยอะ ส่วนคนโลกโลก คนปกติ เขาก็ยึดมั่นถือมั่นตรงไหนเขาก็จะไปตรงนั้นเลย ตามวิถีของสัตว์นะ ของโอปติกะของโลกของวิญญาณ เขาก็จะไปตามกระแสนั้น คนยึดติดในกามมากก็จะไปในกระแสกามนะฮะสัญญาก็มีแต่กามคนยึดติดในความโลภมากๆเขาก็ไปกระแสความโลภเปรตวิสัยอะไรก็ว่ากันไป คนยึดติดในโทสะมากๆก็จะไปนั่นเกิดเป็น อสุรกายอะไรก็ว่ากันไปจิตใจอ่ะมันไปแบบนั้น คนที่ปฏิบัติธรรมไป ทรมานตัวเองมากๆเกิดมาชาติต่อไปก็จะกลับมาทรมานตัวเองเหมือนอย่างพวกโยคี เนี่ยอย่างการเดินธุดงค์ ตามถนนเนี่ยเมื่อกี้ก็เห็นพระเดินธุดงค์กันสร้างบารมีอะไรเต็มไปหมดเข้าป่าเขาก็จะทำซ้ำๆซากๆอยู่งั้นครับ มันเป็นสัญญากรรมนะฮะเขาตาย กับสัญญาตรงนั้นไป ผมนึกบอกว่าสัญญาผูกตรงไหนก็ไปตรงนั้นน่ะสัญญากรรมอยู่ตรงไหน ที่เรามันน้ำหนักมันอยู่ตรงไหนแค่นั้น นั่นแหละครับ อาจารย์วิทย์แค่มาชี้ว่าพวกเธอหลงหมดเลยนะ ต่อให้เธอดูจิตจิตบ้างจิตประภักสรหรือจิตเดิมแท้ หรือ ต้นธาตุต้นธรรมหรือจิตไม่เกิดไม่ตาย นิพพานไม่เกิดไม่ตายนิพพานธาตุไม่เกิดไม่ตายอะไรนั่นแหละ ผลเกิดผลตายอะไรของพวกเธอนั่น พวกเธอต้องกลับมามันเป็นสัญญาที่เธออยู่เนี่ยตลอดเธอจะตายไปพร้อมสัญญาตัวนี้ มีเหตุปัจจัยให้มาเกิดก็จะวนเวียนอยู่กับสัญญากรรมที่พวกเธอสร้างมันไว้ นะฮะ มีเหตุปัจจัยให้มาเกิด ก็จะวนอยู่กับสัญญากรรมพวกนี้จนกว่าจะเจอพระพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้องค์ธรรมองค์ใหม่ แล้วก็อยู่ที่วาสนาของเธออีกทีเนี้ย นะฮะ เมื่อหมดเหตุปัจจัยเธอก็นอนเนื่องอยู่ในภพของภูมิของ จิตนั่นแหละ ก็เกิดอยู่ในนั้นแหละตามสัญญาสุดท้ายอ่ะในภพภูมิของจิตนั้น มีเหตุปัจจัยให้มาเกิด แบบนี้ ก็ ไม่เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานก็จะต้องเป็นแบบนี้ มีเหตุปัจจัยให้ไปเกิดเป็น โอปปาติกะชนิดอื่นๆก็จะเป็นอย่างนั้นรับผลกรรมแต่ละขณะไป เมื่อไหร่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ สัญญากรรมตัวนี้มันก็จะกลับมาเป็นอย่างนี้ซ้ำๆซากๆอยู่ตลอด ไม่มีวันจบสิ้นนะฮะ อาจารย์วิทย์ก็ได้แค่ พูดเตือนไว้ เตือนไว้แค่นั้นแหละ มันจะมีสักกี่คนที่จะเอะใจ นะฮะ คนดูผม หลักพันเอง แต่คนติดตามผมก็ประมาณหมื่นกว่า 12,000 แต่คนก็ไปติดตามคนอื่นมากที่มากเขาไปสนใจความรู้แบบนั้นไง เขาก็ติดในสัญญาตรงนั้นกันอยู่ก็แล้วแต่เขาโค ก็มาพูดไว้ หลายๆคลิปทำไว้เพื่อให้คนน่ะเอะใจสักคนบ้างที่จะเป็นเขาโคบ้างได้มาได้ยินได้ฟังคลิปผมได้เจอคลิปผมเป็นวาสนาของเขา ก็เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านบอก ได้ฟังธรรมตถาคตเนี่ยถือว่าโชคดีที่ อันดับที่2แล้ว เมื่อไหร่ได้เจอตถาคตได้มาเจรจากับตถาคต ได้ตถาคตได้ชี้เส้นทางนั้น เธอไม่ต้องพูดถึงนั่นแหละฮะสรุปไว้แค่นี้เองนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีดวงตาเห็นธรรม เกิดสะกิดใจเมื่อได้ฟังคลิป3คลิป4คลิปในวันนี้ ที่อธิบายไว้นะครับ สวัสดีครับ